5 ความได้เปรียบของคนโสดนะครับ ก็ไปดูกันเลย ข้อแรกประหยัดเงิน คนมีแฟนจะเสียเงินเยอะกว่าคนโสดนะครับ เปลืองเงิน ดีกว่านี้ซื้อของให้ตัวเองดีกว่าเนาะ ข้อ 2 เล่นเกม จะไม่มีใครแจ้ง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 หยุดเล่นเกมได้แล้วปาไปเที่ยวกันไปดูหนังกัน จะไม่มีใครบ่นอย่างนี้นะครับ สบายเล่นเกม ข้อ 3 กินอะไรก็ได้ที่กูชอบ กินสบายด้วย อยู่กับแฟนนี่กูไม่ได้กินสบายหรอกต้องกินแบบ gentleman กินแบบมีมารยาท อยู่คนเดียวไก่อะไม่เหลือหนังเลยเหลือแต่กระดูก ข้อ 4 ได้พัก กูดีกว่านี้เล่นเกมดูหนัง Netflix ดีกว่าโทรหาคนนึง แล้ว screenshot ลง story ว่าวันนี้คุยตั้ง 8 ชั่วโมง เหมือนคนอื่นอะลง story คุยกัน 9 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง คุยกันได้ไงเนี่ย ข้อ 5 อิสระ โคตรอิสระ โคตรอิสระ ไม่มีใครคุมชีวิตกู ไม่มีใครจับตามองกู ไม่มีใครดูโทรศัพท์กู ไม่มีใครเอาเงินกู ไม่มีใครบังคับกู สบาย สบาย แต่ไม่รู้ทำไมกูอยากมีแฟนอะ